รู้จักผม พูดคุยกับผม ติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต
คือองค์เทพอ่ะ องค์เทพองค์ครูเนี่ยนะหรือเวลาไปที่ไหนเนี่ย การจะสื่อสารเนี่ยมันต้องเปิดสวิตช์เคยดูไหมใน YouTube อ่ะคนดังๆคนนึงอ่ะเวลาเขาไปที่ไหนเขาบอกเออเดี๋ยวต้องเปิดก่อนรอก่อนเดี๋ยวต้องเปิดแป๊บหนึ่งรอเขาเปิดอ่ะพอเขาเปิดเสร็จปุ๊บเขาก็จะเริ่มสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
คือมันเป็นลักษณะนี้นะครับ
อืม
แม้กระทั่งองค์เทพองค์ครูเนี่ย เปรียบเสมือนเรามี มียานท่านสถิตอยู่เป็นเครื่องเครื่องส่งเครื่องรับอะสถิตอยู่ตามที่เช็คเนี่ยแหละ
อืม
แต่เวลาจะใช้งานก็ต้องเปิด นะเหมือนขั้นตอนที่อาจารย์ให้เนี่ยคนที่ได้ไปแล้วก็เนี่ยจะเห็นว่าหนึ่งต้องมีการเชิญครูนะขั้นตอนเชิญครู ขั้นตอนสวดบูชาครู ขั้นตอนสวดสรรเสริญครูนี่สามอย่างไม่เหมือนกันเลยนะ
ค่ะ
นี่แหละที่เป็นหลักวิชาที่อาจารย์ทำให้เนี่ย เชิญครูก่อน นะ บูชาครู อีตอนบูชาครูนี่แหละคือการเชื่อม นะคือการเชื่อม พอสรรเสริญครูนี่คือการรับแล้วเนี่ยนี่ก็เป็นเสร็จพิธี มีเครื่องสักการะมีวันเวลาฤกษ์มีมนต์คาถาที่ใช้พวกเนี้ย อันนี้มันเป็นขั้นตอนการเปิดเครื่องโอเคไหมเออ เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวจะงงกันว่าโอ้โหเนี่ยอยู่ประจำตัวเลยอะไรเงี้ยเดี๋ยวนึกว่า
อืม
เทพจะสิงอยู่อะไรเงี้ยนะไม่มีนะ
ท่านก็จะอยู่ในแดนทิพย์ของท่านเนาะแต่พอเราเชื่อมถึงปุ๊บ
เออมัน มันต้องเปิดเครื่องรับ
แค่แค่ท่านเขาเรียกว่าอะไรแผ่รังสีเราก็ได้รับแล้วนะคะ
อืม เออ ไม่งั้นเวลาเราไปอึไปเข้าห้องน้ำอะไรโอ้เทพต้องสิงอยู่ตลอดเลยเหรอมันจะ
เขาก็มีคนพูดกันเยอะนะว่าเทพนะคะ
เออ เออ
คือร่างกายของมนุษย์เนี่ยมันมีแต่กลิ่นสาบนะ
เออมันมีของสกปรกไง
คือมันมีของหยาบมันไม่ใช่เนื้อละเอียดมันมีแต่ของเน่าเสียอะไรเงี้ยยังไงก็คือ
อืม
เอ่อครูบาอาจารย์หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์แม้กระทั่งเทพเนี่ย
อืม
เขาจริงๆแล้วไม่อยากจะสิงร่างกายมนุษย์เลยเพราะว่ามีแต่ความไม่ได้เลยนะคะ
สิงไม่ได้เออ
ท่านส่งเฉพาะแผ่รังสีมาเฉยๆนะคะบางคนเนี่ยเป็นร่างทรง
อืมอืม อืม
คิดว่าท่านประทับไม่ใช่นะ
ไม่ประทับ
แค่ทำเป็นแผลรังสีท่านก็รู้สึกได้แล้วนะคะ
อืม อืม
จะไม่มีร่างทรงองค์ไหนที่แบบ อ่ามาประทับร่างเราเลยนะคะ
หรือที่มีคนมาถามอาจารย์อะ หลวงปู่เทพเนี่ยทรงไหมเพราะมีคนเขาทรงหลวงปู่
อืม
จะต้องไป ไปหาตรงนั้นตรงนี้อะไรนี่เนี่ย โอ้โห พออาจารย์พูดอย่างนี้นี่ จะมีบางอย่างประสิทธิอยู่เลยเนี่ย
อืม
<laughs> ก็คือหลวงปู่เทพโลกุดรท่านเป็นพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญานะ ท่านไม่สิงใคร ไม่เข้าทรงใคร <laughs> เอาเป็นความรู้ของอาจารย์นะ เดี๋ยวคนที่เขาทรงหลวงปู่อยู่นี่ก็จะมาด่าอาจารย์ก็ตามสะดวกตามความเชื่อนะ แต่ว่าจากที่อาจารย์ได้รู้จักหลวงปู่เทพ ก็พระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญาเนี่ย ท่านก็ไม่สิงใคร แล้วก็ไม่เข้าทรงใครนะ แต่เราต้องเปิดเครื่องรับเอง แล้วไปเชื่อมต่อคุยกันเองอย่างเงี้ยนะ
ก็ถ้าไม่ไม่ทรงแล้วก็ไม่สิ่งแต่ว่าสื่อสารได้
อืม สื่อสารได้แต่ไม่ทรง
ค่ะคุยได้นะคะ
ถ้าใครไปทรงหลวงปู่ก็ตามสะดวกแล้วกันนะ ตามความเชื่อของแต่ละคนนะ อืม
บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ตรงสาย ตรวจสอบญาณเทพญาณครูของตนเอง เชื่อมต่อประสิทธิกำลัง พลิกฟื้นชะตาแบบอัศจรรย์ฉับพลันทันใด จากร้ายกลายเป็นดี ทำให้ถูก ทำให้ตรง ตามหลักวิชา โดยอาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดม สนใจติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท โอเพ่นดาว
ขอคำเตือนสติเรื่องงานได้ไหมคะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานเครียดมากขอคำอาจารย์เตือนสติค่ะลัคนาพิจิก
อ๋อ
อืม
ถ้ามีปัญหากับเพื่อนร่วมงานเนี่ย เราก็ต้องปล่อยวางนะ อย่าไปสนใจนะ กำหนดจิตเอาไว้ให้ดีนะ กำหนดจิตตัวเราเป็นเมตตานะ เห็นเขาเป็นอย่าง เป็นอย่างนั้น เขาอิจฉา เขาริษยา เขาทำไม่ดีกับเรา เราควรจะสงสารเขา ที่เขายิ่งเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยนะ เออ ก็น้อมจิตไปให้เจริญเมตตาพรหมวิหารกับตัวเราอะนะ สงสารเขา เมตตาเขานะ เราอย่าไปคิดว่าต้องถูกกระทำกับเรา อย่าไปคิดว่าเป็นของเราเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็เจริญเมตตาพรหมวิหารเอาไว้นะเขาก็จะแพ้ภัยตัวเขาเองนะ
ค่ะ อืม
คน คนที่คิดไม่ดี มันก็จะทำให้เขาพูดไม่ดี แล้วก็จะทำให้เขาทำไม่ดีนะเนี่ย พอเขาเริ่มคิดไม่ดี พูดไม่ดี ทำไม่ดี นั่นน่ะ เราควรสงสารเขานะว่า โอ้ย คนนี้น่าสงสารจังเลย ที่จิตใจเขาเป็นแบบนี้ มันก็จะยิ่งทำให้เขาฝังสิ่งไม่ดีลงไปในตัวเขานะ
อืม
แต่ถ้าเราไปคิดไม่ดีตาม เห็นไหม พอเขาคิดไม่ดี เราก็คิดไม่ดีตามเลยว่า อุ้ย ทำไมเขาทำเราอย่างนั้นอย่างนี้ ทำไมเขาเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ จิตใจเราก็เศร้าหมองไปด้วย เสร็จแล้วเราก็ พูดไม่ดีไปด้วยเนี่ยแล้วก็บอกเออทำไมคนนี้ทำอย่างนี้ทำไมคนนี้ไม่ดีกับฉันนั่นนี่นี่สุดท้ายเดี๋ยวเราทำไม่ดีมันทำเราเราต้องทำมันบ้าง
ค่ะ
เป็นไง
เดี๋ยวยกตัวอย่างเนาะ
เออมันก็
เขาบอกว่า
เสียที่ตัวเรา
เอ่อเพื่อนร่วมงานคล้ายๆคนข้างบ้านนั่นแหละค่ะ
นะ อืม อืม
อย่างเวลาที่เราไปอยู่บ้านเนี่ย
เออคนข้างบ้านเนี่ยเรื่องจอดรถเรื่อง
เออ เออ
อะไรต่างๆนานานะแหม
เอาง่ายๆคนข้างบ้านเงี้ยอาจารย์กำลังทำพิธีอะ
<coughs> เออ
นะโมปุ๊บน้องนั่งกินเหล้าเสียง
เออกินเหล้าเปิดเพลงล็อกเลยอะไรเงี้ยมันก็
อ่าแต่ว่าเราไม่เคยเข้าไปว่าน้องนะคะ
เออก็ปล่อยเขานะ
ก็ปล่อยเขาเขาก็
ตามสะดวก
คือเอาง่ายๆเสียงตีกันเลยนะระหว่างระหว่างเอ่อโยอาริโยกับ
อืม อืม
เปิดเพลงนะ
<chuckles> เพลงร็อกอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออเขาจะเขาจะนั่งกินเบียร์กันประมาณสิบกว่าคนเงี้ยทุกวันนะคะ
นั่นแหละ เราก็เจริญพรหมวิหารเอาไว้นะอย่าไปคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีตามเขา
ใช่
นะเรายกจิตเราให้สูงแล้วเราก็วางได้แล้วก็มาฝึกฌานฝึกวิปัสสนามากๆมันก็จะทำให้เราพิจารณาได้เร็วนะ
ใช่ อืม
เก่งดาวทายดวงกับอาจารย์กฤษณะคอร์สเรียนโหราศาสตร์แบบออนไลน์ที่จะทำให้ทุกคนสามารถดูดวงได้แบบมืออาชีพอย่างน้อยได้เรียนรู้เพื่อดูดวงของตัวเองให้รู้ว่าจังหวะชีวิตของเราจะทำอะไรควรทำอะไรจะดีเมื่อไหร่เป็นยังไงนะครับคอร์สเรียนนี้จะเริ่มเรียนเดือนสิงหาคมนะครับตอนนี้ให้ทุกท่านที่สนใจคอร์สเรียนโหราศาสตร์เก่งดาวทายดวงกับอาจารย์กฤษณะใครที่สนใจอยากมีความรู้โหราศาสตร์นะครับติดต่อที่ ไลน์ at OpenDown หรือโทรมาสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ ครับ
สอบถามได้ที่ ไลน์ แอท โอเพ่นดาว หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามในช่อง YouTube ของผมนะครับให้เป็นคำว่าติดตามแล้วกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเวลาผมลงคลิปอะไรใหม่ๆท่านจะได้ดูได้ทันทีนะครับแล้วก็มีเพจเปิดดาวรู้ทันดวงเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะเว็บไซต์อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับจะมีข้อมูลต่างๆนะเพจเปิดดาวรู้ทันดวงก็จะเป็นเรื่องของโหราศาสตร์นะเรื่องดวงดาวโหราศาสตร์ดวงอะไรต่างๆที่มันเสริมชะตาจะอยู่ในเพจเปิดดาวรู้ทันดวงถ้าเป็นเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับก็จะเป็นเรื่องราวที่อาจารย์ได้ไปทำนะครับไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรมเป็นที่ปรึกษาเป็นอะไรก็จะมีให้ดูติดตามกันและข้อมูลทั้งหมดก็จะไปรวบรวมไว้ที่เว็บไซต์นะครับอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอทเน็ต เพราะมันใส่ได้เยอะกว่านะข้อมูลมันจะเยอะกว่าแล้วก็สืบค้นข้อมูลได้ง่ายนะใครจะหามนต์คาถาใครจะดูวิธีปลุกใครจะดูอะไรต่างๆเนี่ยจะอยู่ในเว็บไซต์นะครับจะมีครบส่วนใครที่สนใจในเรื่องของธรรมะ ธรรมะปฏิบัติอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีช่อง YouTube สถาบันพลังพุทธานุภาพนะครับ ท่านก็ไปกดปุ่มติดตามให้เป็นคำว่าติดตามแล้วนะ แล้วกดกระดิ่งเอาไว้ด้วย จะมีข้อมูลเกี่ยวกับธรรมะนะครับ โครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะนะ บทสวดมนต์มนต์คาถาต่างๆ เสียงสวดมนต์ต่างๆนะครับ จะมีอยู่ข้างในเลย ใครสวดไม่เป็นท่านเปิด YouTube สวดตามได้เลยง่ายมากนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ